สวัสดีค่ะพี่น้องสุขสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะพี่น้องค่ะก็เดินป่ารอดงค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็น่าจะไปหาคุณแม่ค่ะ คุณแม่ใหญ่สอนของเรานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ อืมทางไปนะคะพี่น้อง ตอนนี้คือรู้สึกว่ามุดมัดคันคายยันคันพี่น้องเอ้ย คันทุกบ่อในร่างกายค่ะพี่น้อง ต้องการน้ำค่ะ เอ้ย ทางไปก็
ตอนแรกว่าสิบ่มาเลยเด้อนี่ เมื่อย
ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วคุณอาว่า
เมื่อย
เหนื่อยค่ะ เราหาเห็ดค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยโคตรมันเลยค่ะพี่น้อง แม่
แม่เอ้ย
คุณแม่คะ
เออเที่ยงแม่ตัวนี้นะ แม่
แม่ เสียงกระไดเนาะแบะห้องหาด้วยแม่ เอาเสียงมาอะไรแบบนี้นะ มีเสียงมานะบัดนี้โอ้ย
เฮ็ดน่ะบ่ได้อึดได้อยาก เฮ็ดนั่น บ่ได้อึดได้อยาก
อันเห็ดอะไรคะเนี่ย
เฮ็ดกินหั่นแหละ
เห็ดค่ะ เย้พี่น้องเห็ดเท่ากับได้ลายอยู่ในมันนี้ก็ได้
มาหาเฮ็ดดอนนี่แหละคิดฮอดอีแม่เด้
อื ม เห็ดปวกนี่คืออยู่คลิปของ
หาหาเฮ็ดเมื่อเพราะว่า
คุณอาแล้วก็แม่น้องเทนนะคะ
กินเฮ็ดเพราะว่าเมา อืม กินเฮ็ดเพราะว่าเมาเพราะว่า ท้องเสียขี่อยู่เบิดคืน
อืม
เดี๋ยวไปหาหมอยามกลางคืนแม่นะ
ถาดอ่อน มาหาคุณแม่ซอนกับเทียงคุณแม่ซอนเราก็อยู่นี่แม่นบ่
แม่น
เพิ่นเพิ่งย่างมาครับพี่น้อง
เฮ็ดหลายหลายมาหากับอีแม่ตอนเนาะ
โอ้ยมีหางจิ๊บด้วยเพิ่นได้อยู่หางนี่
กับพวกอีเจ๊เกาเหลาแล้วก็อีจอยฮะเด้มาอยู่นะ
นี่บ่ นี่นี่ได้
นี่นี่
มากินกันในนี่บ่ในตูบนอนนี่นะ อ้ายจ่อยเด้อสิขายหน้ามึง อุ้ยอันนี้บอนพังอิหยังอันนี้คือ ฮะ
ทางโง่ทางโง่
แม่ โอ้ย มาหาคุณแม่สอนค่ะพี่น้อง มาหยังวะสั่น มาหากินน้ำเย็น
ผมมีแห้งแล้ว
มาหากินน้ำเย็นค่ะพี่น้อง
ไปสิบ่ฮอดแล้วผมมีแห้ง
อืมหยังมาแต่บ้านเพิ่นบอก
อืมลงมาตรง
อ้า จะบ่ได้อันห้อยแม่เบิดนี่นะ เพิ่นสิขายนี่นะ
แม่ คนสุดท้ายนาง
ป๊าดนางคือมาโลดแท้
นางเอาไปฝากลูกสาวคนเอง ตอนนี้ลูกสาวก็เลิกกันแล้วกับผัว
อืม เอา
ลูกสาวน่ะเลิกกันแล้วกับผัวน่ะ เลิกกันแล้วล่ะกา คือว่าบัวต่อ
เดือด ปาดกายมี
เธอกำลังหลอกตีนเฮด
เพราะ ใช่ใช่
ลูกสะใภ้อีแม่
อืม
กล้ายาวกว่าของหามปหนู
ยาวกว่า
ของเราตัวก่อนเนาะ
โดย
ข่าวยังแม่
ข่าวยังไม่นี่นะ ไอ้ โซนี่นะ มาเจอกูเต้ ไอ้ ไอ้
น้ำไฟเห็นนะ
เอาแล้วโซนี่นะมาเจอกูอีกแล้ว
กูหอนแท้เลย
เออแต่งตัวนี่เสื้อมาเจอกูเนาะโพดโพ ป้าเทศอีหยังนั่นน่ะเหรอ อืมนะ ซื้อได้ลายไปจากขนาด
โอ้ยเบิ่งเอาก่อน
สิบกระดอกเห็นกว่า
อ้ายไม่ได้มากินเหล้า
เออ
เห็นได้
นี่ค่ะได้มา
เออสุดอันนี้
หมูหมูเรียบไปเรา
สุด
สุดหาเฮดของนางนะคะเนี่ย
จะเลิกแน่นะ
กูเมื่อยนะมึง
ยุ่งก็สิหามไปนะ
ข้าแม่ตัวบ่าวแล้วมันหามไปตัวโดดแล้วมันตัวนักสุด
เออการ ข้าวเย็น อุดมอนกัน
อันนี้คือตีนเฮดค่ะพี่น้องค่ะ
ปีนมาสิอยู่เว้ย
ก็จะว่าให้อีจอยส่ง
ขุดคาเฮดค่ะ
อืม
เออเก็บอันในไซนี่นะ
จ่อยแล้วชื่อสวิงประพุด
อยู่ดอนกองแฮนล้ำเขา
ถ้าเพ่ง ถ้าเพ่งว่ามานี่ก็จ้อยมานี่ก็บ่ได้แว่
เออล้ำเขา คือไปเอาก่อนเขาคือไปต้องล้ำ
ไผ่
ถ้าเพ่ง
เขา
เอาไปสวยเลย
อีจ้อยถือสวิงไปผู้
อืมตื่นสาย
จืดสิป้าเท่า
เก่งไป
เอาเท้าอยู่ไซบันนี่นะ
ถ้าเพ่งปัญหาน่ะเด้
อ๋อ
โอ้ยแล้วว่ะ ผู้น่ะช่วยตารวยอื่นก็บ่แว่เนาะละแบบแบบไปแล้วไปอยากรับท่าคนผู้เดียว
โอ้ยอิงเห็น
เอามาพี่มากล่องมาพี่เจ้าให้หน่อย
อืม
โอ้ย
อืม มึงสิข้างงั้นก่อนเดี๋ยวนี้บ่
อ้าย
นั่งพอแหละ อ่า เอา
แม่จะทาเฮ็ดหนู จุดยุงหา โอ้ยพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็มาฮอดแฟนคุณแม่อันคุณแม่ซ้อนแม่เปิ้ล
อืม อืมสบายดีพี่น้อง เนี่ยชุบลูกสาวพากันไปเฮ็ดกับมาหอดเทียงมาใหญ่
สิ่งกับสิ่งผ่าได้แม่เอ๋ยดีได้ไม่อยากกัน
<laughs> แล้วมาแบกกินน้ำเย็นเทียงแม่ใหญ่
โอ๊ย
ลูกสาว
ไกลแล้วเสียเอ็นไม่ใหญ่ที่พาไปหาเห็ดอีก
อาศัยแม่พาไปหาเห็ดเอาพาไปหาเห็ด
ข้าวหลังข้าวหลังเขาเซลเซลเจดอม
ไม่ไปดู
โอ้
บักอิ่มจำปาในสายมันไปขายเลยถ้าเพ่งซื้อเอาสี่สิบพันโลหนึ่ง
มันก็ได้มี มันจะมีต้นแบบ
เนี่ย
กระจูมกับบ
มันอยากได้เนี่ย
อืม
ริบาลนะเฮ้ยบักอิ่มเอามือนะ
มันมีใบโป่งขึ้นมาลายเต๋อ
อืมอันนี้มันบานแม่
แก้มต้นนี้เดาเพราะว่า
อ่า
อยู่รูมมันบานไหม
นี่มันมีพวกหน่อยแล้วมันก็มีกูเก็บอะไร
อ่า จูมอันเขาบ่จูมกับสำนี้เขาหมายบักอิ่มเอามือนะงามงามเลย
มันมีอี
อืม
เก็บเอาจ้ะ
ดอกขาวๆหลอกลม
นี่
กูเก็บเองเลย
อืม
เอาเนาะ
เดี๋ยวเขาสมาเด็ก ไปเด็กอยู่ป่าคุณนะ
ก็เมื่อยเด้
อืม
<laughs>
เอานี่ง่ายกัน
กูลอย
อ่าพี่น้องเอ้ย
นี้
มึงแข่งกูหมุนบ่ละบ่
เฮ็ดปูอักลูกไปหา
เป้าเท่าได้น่ะ
พากันไปหากันได้พ่ออ้อพ่อแกง
อยู่ลุ่มพู้อยู่หน้าครับพู้น
อันนี้ได้ เออเพราะว่าแน่ข้าวหนึ่งพ่อ
ห้องจนป่าแตก <laughs>
<laughs> พ่อเอ็ดปวกแล้ว
เจ๊ดามแม่บักเทนซ้ายแดก
อันลงได้นะ
อีเอื้อย
เอื้อยห้องค่ะพี่
ห้าคน
เออ
จนหมุนมีตีแหลกเบิด
ห้องได้ไหมเอ้ยห้องได้
เออ
<laughs> เฮ็ดและหมุน
สนั่น เออ
เก็บม้วนม้วนหลายๆคนเก็บเนาะ
นั่นแหละเจ้า นายคนเก็บคนกาหมวนก็นะ
ไผสะอีลอย
อีการ อันนั้น
เถียงหนาโดดเดี่ยวนี่เราบ่มีต้นหมอกต้นไม้
เออเป็ด
ให้เบิ่งสิตาย
อ่า แต่เราก็เป็ดแต่
ไปแล้วเนี่ย
เด้
งานผู้ชายก็น้องค่ะ
อ่า ยิ้มขำจอยที่เมื่ออาจัก
อ๋อ
แล้วมึงสิเอาบ่ผู้ชายเดี๋ยวกูสิเฮ้ยเถียงนางนั่นบ่มีผู้ชายน่ะบ่ เอา
เอา
<laughs> ฮิว
เยี่ยมแน่เมื่อนึง
กระเทยมันหิวนี่
อีร้อย
กระเทยมันหิวสวยสงขอมันแน่
ที่บ่มี
ที่เดซ่าจ่อยแล้วไปหยอก
เออ แต่เรา
เถียงภาษาตัวนั้นนะ
ใจเที่ยวพระเทาช่อง
เออ
เอา
สาวจอยบ่ได้มาสาวจอยเปล่าเท่า บ่สาวลอยอันนี้
ผมมาเบิ่งคักๆดูจังว่าเปลี่ยนใจบ่จัก
เออค่ะจะว่าลงเสน่ห์เขาประจักขนาด
เด็ดกว่าซาจ่อย
อืมจังว่าเด็ดกว่าซาจอย
คือทางมาเอาน้ำครับนี่
โธ่
สาวลอย
คิดว่าเศร้าจ่อยเศร้าร้อย
อืม
ก็เดี๋ยวสิมาส่งน้ำให้
บ่ซะเนี่ย
อืม
ข่อยบ่แม่น
อืม
ต้องขออนุญาตเมียเจ้าก่อนเด้อที่ส่งน้ำก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยกินก็ได้เฮ้ยไปนึง
เออ <laughs> แบ่งกันกินดอกบ่เฮ้ย
แบ่งกันกิน
กินแต่น้ำบ่ได้กินตอน
กินแต่น้ำเดี๋ยวต้นก็ส่งคืนที่เก้านั่นแหละเออโอ้ยสิว่านะ
อืม เออ เย็นนะแม่เนาะมีป่าก็เย็นเสย
มันเย็นเลยครับ มันเย็นจ้ะ
ให้แม่พาไปหาทางเด้เนาะเจ็ดปีเนาะ
ข้าวยังคุณแม่
ขาวขาว
เออ
มาไปหอบขี่แล้วมันมีได้เห็น
เขาเออตัวนั้นเขาเขากลางอะดิอันตาน่ะ ตับตาเนาะ
สงสัยเราต้องเข้าอันดอนผูกคอตายเลยแหละหนู
ฮะ
เออ
นี่นะดอนผูกคอตาย
สิพากระเทยไปผูกคอบ่ได้ จะมาเป็นตาย่านเถอะ
เขาไปรอบๆแล้วเขาไปหลายคน
กระบุงหยังเกาะนั่นน่ะบ่
เข่งเขาเข่งยาง
บ่ได้มีอีหยัง
แล้วถอก
ตรง
เออ
ถอกขิงเอาไปตองย่ำยางตรง
อ๋อ
เอาว่าพากันไปอยู่เวียงบ่คือลงมาไวแท้นางแอน
มันหนูไปแต่อยู่เงินเดือนมันหน่อย
มันเป็นตาหีอยู่ที่นอนเที่ยงคืนก็ไปนอน
อื ม ก็แม่นหั้นแหละเนาะ
มันนอนเด้อ
อันเหตุงานนั่นแหละ
เดือนละ
เดือนละ
พอกินยังเนาะ
เงินเงินละล้านเนาะ
ก็แม่นหั้นแหละ
เงินนับละละ
เจ้าสิกินหยัง
ซาวใส่เมนู ซาวใส่
โอ้ยผม พี่คุดกิโลครับได้เฮ็ด
อือ
อ่าเอออันก็ได้เฮ็ดปวกบ่
ก็แบบห้าวนี่แหละล้ำเขาคือกันแหละ
อืม
อืมมันคือคอยอยู่บ่
อืม
โอ้ประมาณนี่แต่หมองเขาเอา
มีแต่มันได้เห็นนี่แหม
อันนี้ได้
แม่น มันฮ้องจักสิตายสิยัง
อืม
อ้ายขับไปแม่เจแสดงไม่กับห้องครับ
อืมมันละหอมคักมันของมันบานเลยเนาะ
หอมมาดีได้
เห็ดปวกน้ำแกง
เฮ็ดปวกปีตัวนี้นะนี่นะ
อืม เออดอกดำนี่นะเออ
นี่แม่เนาะ
บ่ได้แม่นสาวจ้อยเด้อเฮ้ย เด็ดกว่าสาวจ้อยเด้อนี่
อีลอยได้นี่ได้อีลอยได้นี่ได้
อืม
<laughs> ผัวไผบ่ได้จงร้อยบ่
เด็ดกว่าสาวจ้อยเด้อสิบอก ผู้ชายได้ซิมแล้วลืมลืมลูกลืมเมียผู้ใดนี่
<laughs>
นั่น
อ้าย
<laughs>
ปันเนาะ
อืม
น่ากลัวแท้
<laughs>
ไปเลาะป่าค่ะพี่น้อง
อืมเราเบิ่งแถวนี้จะตี
เลาะเบิ่งแถวอันบ่อนกับผู้ก่อน
ผู้พูนผู้เคาะตายนี่
อ่ะ
เอาขึ้นไป
สิพาเอื้อยไปอันสัมภาษณ์สัมภาษณ์ของพิเศษอืมเนาะพี่น้อง
อย่าไปเวียนเข้าไปอันใกล้บ่อนมันเลยได้ไหมใกล้ของขาด
มันมันเป็นเลย
หนูบ่เคยเห็นในบ่อนใดบ่อนใดนะหนูบ่ได้มาจักเทื่อ
มันบ่เป็นตาย้านแล้วมันเป็น
เป็นดินของไผเกาะ
ดินของเขาพี่น้องโอเค
ที่นี่ภาษาบุตร
พี่น้องเอ๋ยขอขออนุญาตไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ขออนุญาตไปกินครัวเขาเที่ยงนั่นก่อน
ขออนุญาตไปกินผัวเขาก่อนค่ะ
อ่า
เที่ยงนั่น
ที่ฮัก
กำลังสิไปเลยเด้อนี่
กำลังสิไปหาเด้อ
อืม อ่า
<laughs> โอเคครับพี่น้องค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สิบสี่